หลังจากนั้นบารัมการ์เด้นที่ไร้การควบคุมก็ได้พุ่งชนเข้ากับ Fisherman Horizon ที่นี่พวกสคอลไม่เป็นที่ต้อนรับเพราะชาวเมืองเกรงว่าจะนำความรุนแรงมาสู่ที่นี่และทันใดนั้นทหารกาลบาเดียก็ได้บุกมาที่นี่จนได้หลังจากนั้นเซลควิสติสและเซลฟี่ที่น่าจะตายไปแล้วได้รอดออกมาจากฐานยิงจรวดได้และมาพบกับทุกคนที่นี่จากนั้นทาง Fisherman Horizon ได้ช่วยเหลือในการซ่อมบำรุงบารัมการ์เด้นซีดได้เรียกสคอเข้าพบและแจ้งว่าทางกาลบาเดียได้กำลังตามหาตัวเอโลเน่อยู่นี่คือเหตุผลที่ทหารการบาเดียมาที่ Fisherman Horizon และซิดได้แต่งตั้งให้สคอเป็นหัวหน้าของบารัมการ์เด้นแห่งนี้เพื่อให้สคอเป็นผู้นำในการหาวิธีจัดการกับแม่มดอีเดียเมื่อสคอยังตัดสินใจไม่ได้ถึงจุดหมายต่อไปในการเดินทางเซลฟี่แนะนำว่าพวกเขาควรเดินทางไปที่ทราเบียการ์เด้นเมื่อถึงพวกเขาพบว่าตัวโรงเรียนถูกทำลายเกือบทั้งหมดแต่นักเรียนที่นั่นส่วนมากยังคงรอดชีวิตเอลวินเล่าเรื่องที่เขาจำได้ว่าในอดีตเขาสคอลควิกซิสเซลเซลฟี่และไซเฟอร์เคยอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเดียวกันก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายไปตามทางของตัวเองสาเหตุที่เอลวินเก็บเงียบมาตลอดนั่นเพราะตอนที่เขาเจอกับทุกคนทุกคนจำเขาไม่ได้จนสคอได้นึกออกว่าเขาเคยมีความทรงจำในอดีตเกี่ยวกับพี่สาวต่างสายเลือดที่ชื่อเอโลเน่ที่หายตัวไปและเมื่อทุกคนเริ่มจำได้คริสติสจึงตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาถึงลืมเรื่องราวในอดีตเอลวินเล่าว่าเขาได้รู้มาว่าการใช้ GF หรืออสูรจากต่างมิติถ้าหากใช้มากๆก็จะสูญเสียความทรงจำแต่เขาอยู่ที่การบาเดียการ์เด้นซึ่งเขาแทบจะไม่เคยใช้มันเลยจนกระทั่งมาร่วมทีมกับพวกสคอลและเซลฟี่เธอได้เคยครอบครองอสูรตนหนึ่งมาก่อนแต่ตอนนี้เธอจำชื่อของอสูรตัวนั้นไม่ได้แล้วพวกเขาจึงตัดสินใจไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมแต่ก่อนที่จะถึงสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าพวกเขาได้พบว่าการบาเดียการ์เด้นได้กลายเป็นพาหนะขนาดยักษ์เหมือนกับบารัมการ์เด้นได้ดักรอพวกเขาอยู่ก่อนแล้วเมื่อการเผชิญหน้าได้เกิดขึ้นโรงเรียนทั้งสองแห่งก็ได้กลายเป็นสนามรบไปในทันทีในการปะทะกันส่งผลให้รีนัวกำลังจะตกลงจากบารัมการ์เด้นและสคอก็ได้ช่วยเธอเอาไว้ได้จากนั้นพวกเขาได้หาทางเข้าไปยังการบาเดียการ์เด้นเพื่อจัดการกับแม่มดอีเดียเมื่อได้เผชิญหน้ากับแม่มดอีเดียและเอาชนะมาได้พลังของแม่มดในตัวอีเดียก็ได้สูญสลายไป จากนั้นปรากฏว่าลีนัวมีท่าทีแปลกๆ และได้ช่วยเหลือให้ไซเฟอร์หนีไปได้ จากนั้นเธอก็หมดสติลงด้วยเหตุผลบางอย่าง ทั้งหมดจึงได้เข้าไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อพบกับอีเดีย เมื่อเข้ามาจะพบกับซีที่รออยู่ เขาอธิบายว่าสาเหตุที่เขาเลือกให้สคอลเป็นหัวหน้า นั่นเพราะเขาไม่สามารถออกคำสั่งฆ่าอีเดีย ซึ่งเป็นภรรยาของเขาได้นั่นเอง จากนั้นอีเดียได้เข้ามาขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมอธิบายว่าที่ผ่านมานั้นเธอถูกควบคุมโดยแม่มดที่มีชื่อว่าอันติเมเซียที่มาจากอนาคตอันไกลโพ้น ซึ่งมีเป้าหมายจะกลายเป็นพระเจ้า ด้วยการยึดครองพลังแม่มดทุกคนในทุกช่วงเวลาจากอดีตจนถึงอนาคต และคนคนเดียวที่เธอตามหาก็คือเอโรเน่ เพราะเธอมีพลังพิเศษ ซึ่งทำให้เธอสามารถเชื่อมต่อกับจิตสำนึกของใครบางคนที่เธอรู้จัก และส่งสติของพวกเขาย้อนเวลากลับไป เพื่อสัมผัสกับเหตุการณ์ของคนอื่นที่เธอรู้จัก นั่นคือกุญแจสู่เวทมนต์ที่ใช้ควบคุมเวลา จากนั้นพวกสคอลได้เดินทางไปหากลุ่มไวท์ซีดเพื่อขอพบกับเอโรเน่ แต่ทว่าเอโรเน่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เนื่องจากเธอได้ไปกับเรือของเอสธาโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผลเอาไว้ ดังนั้นเพื่อให้พบกับเอโรเน่ให้ได้ พวกเขาจึงต้องหาทางไปยังเมืองเอสธาแต่มีคนแย้งว่าเอสธาไม่ใช่สถานที่ที่บารัมการ์เดนจะเดินทางไปได้ สคอลจึงได้แบกรีนอร์และเดินทางไปยังเอสธาเพียงลำพัง แต่ระหว่างทางก็พบกับเซล ควิกติส อีเดีย เอลวิน และเซลฟี่ ซึ่งพวกเขามีหน้าที่คุ้มครองอีเดีย ซึ่งเธอมีเหตุผลส่วนตัวที่จะไปพบกับนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแม่มดที่เมืองเอสธาซึ่งเมืองเอสธาเป็นเมืองที่ถูกปกปิดเอาไว้ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงบางอย่าง การจะเข้าไปจึงจำเป็นต้องรู้เส้นทาง เมื่อผ่านเส้นทางเข้ามาแล้วจะพบกับเมืองเอสธาที่ปรากฏขึ้น จากนั้นคนของเอสธาได้พาทุกคนไปพบกับด็อกเตอร์โอดีน และได้ทราบว่าเอโรเน่ได้อยู่ที่สถานีวิจัยในอวกาศแล้ว ก่อนที่จะให้สคอลไปพบกับเอโรเน่ ด็อกเตอร์โอดีนได้ขอตัวรีนัวไว้เพื่อจะตรวจสอบอะไรบางอย่าง จากนั้นพวกสคอลได้ไปยังลูน่าเกตเพื่อไปพบกับเอโรเน่ เจ้าหน้าที่ของลูน่าเกตได้อธิบายว่าในการเดินทางไปพบเอโรเน่ที่สถานีวิจัยนั้น ผู้เดินทางจะต้องเข้าสู่ขั้นตอน cold sleep ในแคปซูล จากนั้นจะยิงออกไปยังอวกาศ เมื่อตื่นขึ้นมาก็จะถึงที่หมาย